สวัสดีครับ พบกันอีกครั้งหนึ่งกับรายการพลังชีวิตกับเจริญนะครับ ฝากพี่น้องกด Subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อมีคลิปใหม่ๆจะได้แจ้งแก่ท่าน และกดแชร์ ไม่เพียงเท่านั้นถ้าหากท่านสนใจที่จะเรียนเป็นระบบเป็นหมวดหมู่กับการพัฒนาชีวิต ท่านสามารถสมัครเป็นสมาชิกเพื่อเข้าไปเรียนเป็นวิชาวิชาได้นะครับ ด้วยสดุดีบทที่ เจ็ดสิบสี่ บทที่ เจ็ดสิบสี่ นี้เป็นคำอธิษฐานขอพระเจ้าเสด็จมาช่วยประชากรของพระองค์ และขอพระเจ้าช่วยแก้คดีของผู้ที่เนี่ยมาเยาะเย้ย ขอพระเจ้าช่วยแก้คดีด้วย เพราะว่าพวกศัตรูก็มาเยาะเย้ยถากถางในชีวิต หรือมาเยาะเย้ยประชากรของพระเจ้า ในบทนี้บอกว่าพระเจ้าเนี่ยทรงเป็นกษัตริย์ผู้ปกครองประเทศ เข้าใจว่าผู้ที่เขียนสดุดีบทที่ เจ็ดสิบสี่ นี้นะครับ เขียนตั้งแต่สมัยเป็นเชลยที่อิสราเอลถูกทำลายจนสิ้นชาติ ดินแดนแห่งพันธสัญญาถูกย่ำยีย่อยยับ และพระวิหารก็กลายเป็นซากสหักสหักอ่าสลักหักพัง ดูได้จากสดุดีบทที่ เจ็ดสิบเก้า เพลงคำครวญบทที่สอง สดุดีบทนี้นะครับจึงมีความสัมพันธ์กับงานรับใช้ของเยเรมีและเอเสเคียล หรือไม่ก็เราสามารถดูได้จากคำอธิบายในข้อที่เก้าของบทที่ เจ็ดสิบสี่ นี้ และสดุดีบทที่ เจ็ดสิบสี่ นี้เองนะครับ ก็เป็นบทเพลงของอาสาบ อาสาบนี้ก็เป็นคณะหัวหน้าคณะนักร้องนะครับ ซึ่งเนื้อหาก็บรรยายขณะที่พวกเขาต้องเศร้าสลดเมื่อกองทัพของบาบิโลนมาโจมตีในปี ห้าร้อยแปดสิบเจ็ด ก่อนคริสต์ศักราช ถึงแม้ว่าเหตุการณ์นี้นะครับ ที่เราอาจจะงงว่าเอ๊ะทำไมอาสาบรู้เรื่องเอ่ออยู่ในเหตุการณ์ตอนที่เป็นเชลยหรือแท้จริงไม่ใช่นะครับ เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นหลังสมัยอาสาบเนี่ยหลายร้อยปี ผู้แต่งเพลงเริ่มต้นด้วยการที่คนอิสราเอลคร่ำครวญและอธิษฐานขอความช่วยเหลือจากพระเจ้า ก็คือเป็นบทเพลงที่เขียนขึ้นแล้วก็ใช้ในการที่จะร้องคร่ำครวญหาพระองค์ เราก็มาดูกันนะครับ ก็จะสรุปง่ายๆก็คือเราอ่านพระธรรมสดุดีบทที่ เจ็ดสิบสี่ นี้ เป็นบทเพลงที่คร่ำครวญถึงประเทศชาติกำลังถูกย่ำยี และผู้ที่เขียนเพลงขึ้นมาก็เขียนเพื่อขอการช่วยกู้ที่มาจากพระเจ้า การช่วยเหลือ การแก้คดี ผู้ที่ทำได้มีพระเจ้าเท่านั้นนะครับ ในข้อที่หนึ่ง ก็เริ่มต้นด้วยบอกว่า ข้าแต่พระเจ้า เหตุใดจึงทอดทิ้ง ข้าพระองค์ทั้งหลายเป็นนิจ เหตุใดพระพิโรธของพระองค์จึงคลุกกลุ่น ขึ้นต่อแกะในทุ่งหญ้าของพระองค์ ในข้อที่หนึ่งนี้นะครับ ประโยคที่บอกว่า เหตุใดจึงทอดทิ้ง คำพูดนี้เปรียบกับคำพูดที่บอกว่า นานสักเท่าใด ซึ่งเป็นคำเปรียบเทียบจากข้อที่สิบ เพราะในข้อที่สิบก็บอกว่า ข้าแต่พระเจ้า ศัตรูจะเย้ยหยันพระองค์ไปนานเท่าใด ถ้าเปรียบข้อที่หนึ่งนี้นะครับ เหตุใด ทำไมพระเจ้าจึงทิ้งข้าพระองค์ไปนานมาก และจะอีกนานสักเท่าไหร่ ดูเหมือนว่าผู้ที่กำลังอธิษฐานนี้นะครับ เขา ยังไม่เห็นการช่วยกู้ หรือยังไม่เห็นพระเจ้าเคลื่อนไหวใดๆ เขาอยู่ในสภาพที่รอแล้วรอเล่าว่าพระเจ้าเมื่อไหร่จะมาช่วย และอีกคำพูดหนึ่งที่น่าสนใจนะครับ เหตุใดพระพิโรธของพระองค์จึงคุกรุ่นขึ้นต่อแกะในทุ่งหญ้าของพระองค์ คำว่าแกะแห่งทุ่งหญ้าของพระองค์นี้เป็นความคู่ขนานกับวรรคแรกตรงกับคำว่าข้าพระองค์ทั้งหลาย ก็คือข้าพระองค์ทั้งหลายเนี่ยเป็นแกะทุ่งหญ้าของพระองค์ และทำไมพระองค์เนี่ยทิ้งยาวนาน เป็นภาพเปรียบเทียบว่าอิสราเอลเป็นแกะในความดูแลของพระเจ้า ขอพระเจ้าเนี่ยช่วยมากู้ด้วย และตรงนี้น่าสนใจนะครับ ประโยคที่บอกว่าเหตุใดพระพิโรธของพระองค์จึงคุกรุ่น คือผู้ที่กำลังเขียนเพลงนี้ก็รู้อยู่แก่ใจว่าเหตุที่บาบิโลนเนี่ยมาโจมตีอิสราเอลนี้เกิดจากพระพิโรธของพระเจ้า ก็จะอารัมภบทให้กับเรานิดหน่อยนะครับ เนื่องจากอิสราเอลถ้าเราไปอ่านในพระธรรมอิสยาห์เยเรมีเอเสเคลเนี่ยเราก็จะเห็นว่าชาวอิสราเอลแม้กระทั่งมหาปุโรหิตที่อยู่ในวิหารก็ทิ้งพระเจ้า เช่นเอารูปเคารพของอียิปต์นะครับมานะครับสลักรอบๆในพระวิหาร หรือเอาพิธีกรรมของการนมัสการของคนต่างชาติเนี่ยปุโรหิตเมื่อก่อนนี่ก็หันหน้าเข้าวิหารนะครับ ช่วงหลังนี้ก็หันหน้าไปฝั่งตรงกันข้ามกับพระวิหาร เอารูปจระเข้ รูปนก คือรูปเคารพที่ชาวอียิปต์นับถือเนี่ยมาไว้ในวิหาร ประชากรก็ไม่สนใจพระเจ้า ซึ่งพระเจ้าบอกว่าถ้าเขาละทิ้งพระเจ้า พระเจ้าก็จะทิ้งเขา สุดท้ายบาบิโลนก็มาโจมตี คือผู้ที่เขียนสดุดีบทนี้นะครับ เขารู้อยู่แก่ใจว่าที่บาบิโลนมาโจมตีเขาเนี่ย ก็เพราะว่าบรรพบุรุษของเขาทำบาปละทิ้งพระเจ้า แต่ขณะเดียวกันเขาก็มีความเข้าใจว่าถึงอย่างไรพระเจ้าได้ทรงเรียกอิสราเอล พระเจ้าได้ทรง นับอิสราเอลเนี่ยเป็นฝูงแกะเป็นลูกเป็นประชากรเป็นชนชาติพิเศษของพระเจ้าเขาจึงมีความหวังว่าถึงแม้พระเจ้าจะตีสอนนะครับและอยู่ในช่วงที่ถูกเยาะเย้ยถากถาง แต่ว่าเขาก็มีความหวังใจว่า พระเจ้าเนี่ยจะช่วยกู้เขาแต่ว่าอีกนานเท่าไหร่บทนี้จึงเป็นบทที่คงคล้ายๆกับชีวิตของเราทั้งหลายนะครับบอกว่าเราก็รู้นะครับว่าเราทำผิดพลาดทำบาปบางอย่างเราก็กลับใจแล้ว เราก็รอคอยพระเจ้าอีกนานสักเท่าไหร่พระเจ้าจะเข้ามาช่วยกู้เราคงเป็นอารมณ์คล้ายๆบางคนในตอนนี้นะครับ <laughs> อีกพระเจ้าเมื่อไหร่ เหมือนข้าพระองค์อยู่ในถิ่นทุรกันดารนะครับวนไปเวียนมาอีกนานเท่าไหร่ในข้อที่สองบอกว่าขอทรงระลึกถึงเหล่าประชากรที่ทรงซื้อมาตั้งแต่ครั้งเก่าก่อนเผ่าพันธุ์ที่ทรงไถ่ไว้เป็นกรรมสิทธิ์ของพระองค์ภูเขาซีโอนที่ประทับของพระองค์ในข้อที่สองนี้นะครับผู้เขียนเนี่ยกำลังจะเหมือนกับทวงถามพระเจ้าพระเจ้าขอระลึกถึงที่พระองค์เนี่ยอุตส่าห์ซื้อข้าพระองค์ทั้งหลายออกมานะครับจากอียิปต์ไถ่ข้าพระองค์ทั้งหลายนะครับจากชนชาติทั้งหลายที่ขณะเดินทางในถิ่นทุรกันดารเนี่ยชนชาติทั้งหลายก็จะมาสาปแช่งทำลายแต่พระเจ้าก็ไถ่ข้าพระองค์ออกมาและพระเจ้าก็ประกาศชัดเจนนะครับพระองค์จะสถิตอยู่กับอิสราเอลเป็น เผ่าพันธุ์ที่พระเจ้าทรงรักและโปรดปรานขอเมตตาด้วยเถิดประโยคหนึ่งที่น่าสนใจนะครับก็คือประชากรที่ทรงซื้อมาตั้งแต่ครั้งก่อนพระเจ้าซื้อชีวิตของคนอิสราเอลนะครับด้วย ชีวิตของชาวอียิปต์ พระราชบุตรลูกของกษัตริย์ของชาวอียิปต์กองทัพของอียิปต์ในพระคัมภีร์ฉบับคิงเจมส์นะครับมีคำพูดหนึ่งที่บอกว่าทรงชุบเลี้ยงมาตั้งแต่ ดึกดำบรรพ์ คำว่าทรงชุบเลี้ยงนะครับแปลตรงตัวก็คือได้ทรงได้ไถ่พวกเขามาพระเจ้าเนี่ยทรงได้พวกเขามาเป็นกรรมสิทธิ์ของพระองค์ ตั้งแต่ทรงนำเขาออกมาจากอียิปต์และอีกคำพูดหนึ่งนะครับก็คือคำพูดที่บอกว่าเผ่าพันธุ์ที่ทรงไถ่ไว้ คือการช่วยกู้การไถ่ของพระเจ้าที่ไถ่จากชนชาติอียิปต์ให้มาเป็นกรรมสิทธิ์ของพระองค์ในตรงนี้ถ้าเปรียบกับชีวิตของเราก็คือพระเจ้าเนี่ยไถ่เราออกจากชีวิตเก่านำเราออกจากชีวิตที่ไม่มีพระเจ้าซื้อเราออกจากเวรกรรมโชคชะตาราศีมารซาตานและก็โลกนี้ซื้อเรามาแล้วเมื่อเราเป็นกรรมสิทธิ์ของพระองค์และพระเจ้าก็ทรงชุบเลี้ยงเราดูแลเรามาจนถึงทุกวันนี้ และบรรทัดสุดท้ายในข้อที่สองน่าสนใจนะครับภูเขาซีโอนที่ประทับของพระองค์และพระเจ้าเนี่ยก็ทรงเลือกภูเขาซีโอนขึ้นมาไว้เป็นที่ประทับเป็นที่นัดพบของพระเจ้ากับประชากรของพระองค์ดังนั้นอิสราเอลนะครับเป็นกรรมสิทธิ์ของพระเจ้าและอิสราเอลเป็นผู้ที่พระเจ้าได้ทรง เลือกสรรนัดพบแยกออกมาให้เป็นคนของพระเจ้าโดยเฉพาะผู้เขียนกำลังจะร้องบอกพระเจ้าว่าพระเจ้าเนี่ยได้ทรงเลือกเขาพระเจ้าได้ทรงจัดเตรียมทุกอย่างเพื่อเขาแล้วแต่ว่าในขณะนี้ชีวิตของเขานั้นกำลังถูกทำลายด้วยชนชาติหนึ่งก็ขอพระเจ้านะครับระลึกถึง เหมือนกับพระองค์อุตส่าห์ลงทุนอุตส่าห์ไถ่พระองค์อุตส่าห์ทำการยิ่งใหญ่เพื่อนำพวกเขาออกมาในตรงนี้ก็ขอพระเจ้าที่จะทรงระลึกถึงสิ่งที่พระเจ้าได้ทำได้ไหม ก็เหมือนถ้าเราอธิษฐานนะครับพระเจ้าอุตส่าห์นำผมออกจากชีวิตที่ ล้มเหลวแล้นแค้นชีวิตในอดีตวันนี้ถึงแม้จะแย่อย่างไรผมขอกลับใจใหม่ได้ไหมขอเริ่มต้นใหม่ นี่คือท่าทีที่ดีนะครับในชีวิตของเรานั้นมีคนอยู่สองประเภทคนประเภทที่หนึ่งเป็นคนประเภทแบบยูดาสเมื่อทำผิดพลาดแล้วก็ไม่กลับใจคนประเภทที่สองนะครับเป็นคนประเภทแบบเปโตรเมื่อรู้สึกตัวเองผิดพลาดแล้วก็เริ่มต้นใหม่แล้วก็กลับใจให้อภัยตัวเองแต่ในตรงนี้เราขอบคุณพระเจ้าผู้เขียนพระธรรมสดุดีบทที่เจ็ดสิบสี่ เขาอยากจะขอสิทธิจากพระเจ้าว่าสิทธิจากที่พระองค์เคยไถ่เคยซื้อนะเคยนำเขาวันนี้ขอพระเจ้าเนี่ยทรงนำเขาอีกครั้งหนึ่งได้ไหมเราจึงเห็นว่าคนที่เขียนนะครับมีความเข้าใจในน้ำพระทัยของพระเจ้าเพราะพระเจ้าไม่ปรารถนาให้ผู้หนึ่งผู้ใดพินาศพระเจ้าต้องการที่จะไถ่พระเจ้าต้องการที่จะให้เราเนี่ยมีชีวิตใหม่พระเจ้าต้องการให้เรานะครับกลับมาหาพระองค์มากกว่าถูกทำลายแล้วก็ห่างเหินห่างไกลจากพระองค์ก็อยากจะหนุนน้ำใจพี่น้องนะครับว่าชีวิตเรานั้นเราได้รับพระเมตตาที่มาจากพระเจ้ายามคุณพ่ายแพ้ล้มเหลวแล้วก็หมดหนทางสู้ให้มีความหวังในพระเจ้าดีกว่าที่จะถอดใจให้มีชีวิตนะครับที่จะแสวงหาพระเจ้าดีกว่าออกไปสู่ทางโลกเพราะในตรงนี้เราก็จะได้พบอย่างหนึ่งนะครับว่าผู้ที่เขียนสดุดีตรงนี้ถึงแม้อยู่ในสภาพที่ยากลำบากแต่เขาจะมีความหวังใจในพระเจ้าขอเราหวังใจในพระองค์พระเจ้าไม่เคยทอดทิ้งหรือพระเจ้าไม่เคยปฏิเสธคำอธิษฐานของผู้ที่อธิษฐานด้วยความจริงใจและพระเจ้าก็จะไถ่เราจริงๆพระเจ้าจะช่วยเราวันนี้นะครับในข้อที่สามขอทรงหันย่างพระบาทมายังซากปรักหักพังตลอดกาลเหล่านี้ความย่อยยับทั้งหลายที่ศัตรูนำมาสู่สถานนมัสการในข้อที่สามนี้นะครับประโยคที่บอกว่าขอหันย่างพระบาทมาเนี่ยก็มีความหมายคือขอพระเจ้ารีบมาช่วยให้กลับสู่สภาพดีโดยเฉพาะสถานนมัสการทำไมนะครับเพราะว่าเมื่อบาบิโลนมา โจมตีอิสราเอลเนี่ยบาบิโลนนี้ทำลายสถานนมัสการคือทำลายวิหารนะครับทำลายกำแพงเมืองแล้วก็ทำลายวิหารของพระเจ้าแท่นบูชาทำลายหมดทุกอย่างเลยจึงทำให้คนที่เป็นผู้ที่ร้อนใจที่สุดนะครับมีคนสองกลุ่มกลุ่มที่หนึ่งก็คือพวกมหาปุโรหิตกับพวกเลวีเพราะเขาต้องปฏิบัติพระเจ้าในพระวิหารนะครับเนี่ยถูกทำลายจบเลยสองพวกที่เป็นผู้เผยพระวจนะเพราะว่าพวกผู้เผยพระวจนะเนี่ยเขาคุ้นเคยกับพระวิหารพระเจ้าเขาคุ้นเคยกับการปฏิบัติพระเจ้าและยิ่งผู้เขียนตรงนี้นะครับเป็นอาสาฟเนี่ยก็คือพวกที่อยู่ในเผ่าเลวีที่ นมัสการหรือผู้ที่ปฏิบัติพระเจ้าในพระวิหารนะครับโอ้เขาใจสลายเลยอ่ะเหมือนถ้าหากว่าคุณเป็นเจ้าของร้านอาหารนะร้านอาหารคุณถูกทำลายนะหรือว่าคุณอยู่ที่โบสถ์นะครับแล้วโบสถ์ถูกทำลายอ่ะเหมือนประเทศจีนนะโบสถ์ถูกทำลายหมดเลยนะครับใจสลายตรงนี้ก็เหมือนกันพวกบาบิโลนเนี่ยพวกไม่มีพระเจ้าใจหายไหมครับคนไม่มีพระเจ้าเนี่ยมาทำลายวิหารพระเจ้าเนี่ยแล้วคนที่เชื่อพระเจ้าไม่มีสถานที่นมัสการมันใจหายตรงนี้ผู้เขียนก็บอกว่าโอ้โหขอพระเจ้ารีบมาช่วยกู้ด้วยเถอะนะครับเพราะว่าสถานนมัสการก็ไม่มีแล้วเราขอบคุณพระเจ้านะครับสำหรับประเทศไทยเรามีเสรีภาพจะมีโบสถ์นมัสการอะไรก็ได้แต่ประเทศจีนประเทศลาวไม่ได้นะอาจารย์เคยไปสอนที่ประเทศลาวคริสตจักรอยู่ภายใต้การควบคุมของรัฐบาลเราจะมายืนข้างถนนแจกใบปลิวหรือถือพระคัมภีร์ประกาศไม่ได้นะครับห้ามหมด ระบบระเบียบมาจากราชการทำอะไรก็ไม่ได้ พวกเรานี่ยังมีเสรีภาพขอให้ท่านรักพระเจ้าใช้โอกาสมีเสรีภาพนี้นมัสการถ้าท่านอยู่ในประเทศลาวนะจบเลยนะครับหรืออยู่ในประเทศจีนจบเลยนะเขาจึงต้องหนีไปนมัสการใต้ดินเนี่ยแอบนมัสการไม่รู้จะโดนจับเมื่อไหร่ก็ไม่รู้บางครั้งคนของรัฐบาลนะครับก็แฝงตัวแอบเข้ามา มาประชุมด้วยเพื่อมาดูลาดราวท่าทีแล้วก็เข้ามาจับอีกโอ้ลำบากอิสราเอลที่เขาไปเป็นเชลยที่บาบิโลนนะครับวิหารถูกทำลายเนี่ยโอ้ลำบาก ไม่มีสถานที่นมัสการ ยามท่านมีท่านก็ต้องสัตย์ซื่อขอบคุณพระเจ้า ทำไมเราต้องเรียนพระคัมภีร์ก็เพราะว่าพระคัมภีร์เวลาเขียน มันมีสำนวนสำนวนของคนยิว หรือมีเรื่องราวที่ซ่อนอยู่คำอุปมาคำอุปไมยหรือถ้าเป็นบทเพลงก็เป็นบทเพลงที่ มีบทกลอน บทกวีที่เราเรียนก็เพราะว่าถ้าเราอ่านตามตัวนะครับเราอาจจะไม่เข้าใจจึงต้องมีการศึกษาการศึกษาจึงเป็นเรื่องที่สำคัญมากสำหรับชีวิตของเรานะครับ เรามาดูต่อในข้อที่ สี่ ตอนนี้บอกว่าบรรดาคู่อริของพระองค์โห่ร้องในพระนิเวศของพระองค์พวกเขาตั้งธงรบของตนขึ้นเป็นหมายสำคัญในตรงนี้มันก็จะเป็นเรื่องต่อเนื่องนะครับจากข้อที่สามเพราะว่าพวกศัตรู พวกทหารของบาบิโลนเนี่ยก็เข้ามาโจมตีแม้กระทั่งในพระวิหารของพระเจ้าและเข้ามาแล้วก็ครับก็ตั้งธงรบของกองทัพของบาบิโลนเนี่ย ตั้งเสียบไว้เลยที่พระวิหารคือในการสู้รบนะครับถ้าหากว่าเราไปรบชนะที่ไหนเราก็จะปักธงเราไว้ที่นั่นประกาศการเป็นเจ้าของตรงนี้บาบิโลนนี่นับถือรูปเคารพมาตีพระวิหารนะโจมตีทำลายแล้วก็ปักธงรบก็หมายความว่าเขาไม่ได้สู้กับอิสราเอลละเขาสู้กับพระเจ้าเพราะในข้อที่สี่บอกว่าบรรดาคู่อริของพระองค์เนี่ยตอนนี้ก็คือพวกบาบิโลนนะครับสู้กับพระเจ้า ลิบังอาจสู้กับพระเจ้า และพระนิเวศของพระเจ้าเป็นสถานที่ประทับของพระองค์ในอิสราเอลบนภูเขาซีโอนกองทัพบาบิโลนเข้าไปโจมตีนะครับปักธงยึดเป็นของพวกเขาเองเลย ประโยคที่บอกว่าพวกเขาตั้งธงรบของตนเป็นหมายสำคัญมีความหมายนะครับคือเขาได้ปักธงต่างๆของพวกเขาไว้ในพระวิหารเป็นเครื่องหมายแห่งชัยชนะทำให้พระวิหารของพระเจ้าเป็นมลทินเพราะว่าฟังให้ดีนะครับวิหารของพระเจ้านั้นแบ่งเป็นสองส่วนในอาคารวิหารส่วนด้านในสุดเขาเรียกว่าอภิสุทธิสถานผู้ที่จะเข้าไปได้มีมหาปุโรหิตเท่านั้นเป็นห้องที่บริสุทธิ์ที่สุดมีหีบพันธสัญญาอยู่ที่นั่นปุโรหิตจะเข้าไปปีละครั้ง ส่วนที่สองคือส่วนวิสุทธิสถานคือส่วนที่ปุโรหิต และเลวีเนี่ยปฏิบัติพระเจ้าทุกๆวันที่นั่นแล้วก็ลานข้างนอกออกมานะครับก็มีลานสำหรับผู้ชายชาวยิว ลานสำหรับผู้หญิงชาวยิวลานสำหรับคนต่างชาติแต่ตรงนี้นะครับพวกกองทัพบาบิโลนนี้เขาไม่ใช่มหาปุโรหิตเขาไม่ใช่เลวีแต่เขาเข้าไปยึดครองวิหารเลยนะครับก็คือไปยึดอาณาจักรของพระเจ้าไปยึดสถานนมัสการพระเจ้าในตรงนี้จึงบอกว่าเขาคือคู่อริของพระองค์คือคู่อริของพระเจ้าล่ะเขาเอากองทัพนะครับธงประจำกองทัพเนี่ยไปปักไว้เลยข้อที่ห้าพวกเขาทำตัวเหมือนคนตัดไม้เงื้อขวานค้นป่าข้อหกพวกเขาจามไม้ที่แกะสลักทั้งสิ้นพังลงด้วยขวานด้วยด้ามใหญ่น้อย ในข้อที่ห้ากับข้อที่หกกำลังจะบรรยายว่าพวกเขาเนี่ยเอาขวานเอาอาวุธของเขานะครับจามหรือ ทำลายผนังของพระวิหารผนังของพระนิเวศที่มีรูปแกะสลักต่างๆเช่นรูปต้นอินทผลัมคือเนื่องจากผนังของพระวิหารพระเจ้านะครับจะมีการแกะสลักซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของการทรงสถิตสัญลักษณ์ของอิสราเอลในตรงนี้ผู้เขียนกำลังเปรียบเทียบว่าแต่เจ้าพวกบาบิโลนเหล่านี้นะครับเอาขวานเนี่ยจามคือทำลายเนี่ยให้พระวิหารของพระเจ้านะครับสลักหักพังจึงบอกว่าเขากำลังต่อสู้กับพระเจ้าโดยเฉพาะเลยแต่เราก็เห็นผลนะครับปัจจุบันนี้เมืองบาบิโลนไม่มีในโลกแล้วเพราะเขาสู้คนผิดไปสู้พระเจ้านะข้อที่เจ็ดพวกเขาผลาญสถานนมัสการของพระองค์วอดวายพวกเขาย่ำยีที่สถาปนาพระนามของพระองค์ในข้อที่เจ็ดนี้มีความหมายว่าเขาทำให้สถานนมัสการของพระเจ้านะครับเป็นมลทินที่ไม่เหมาะที่จะใช้เป็นสถานที่นมัสการต่อไปแล้วเราก็ถามว่าทำไมเป็นมลทินล่ะก็เพราะว่าได้กล่าวไปแล้วพี่พระวิหารนั้นมีหลายมาหลายชั้นชั้นมหาปุโรหิตชั้นสำหรับคนเลวีสำหรับคนยิวและคนต่างชาติแต่พวกบาบิโลนเป็นคนต่างชาตินะครับซึ่งแม้กระทั่งผู้หญิงเนี่ยยังไม่ให้เข้าไปในวิหารเลยนะหรือแม้กระทั่งประชาชนก็ยังเข้าไม่ได้ต้องเข้าได้เฉพาะเลวีเท่านั้นแต่ตรงนี้พวกบาบิโลนคนหยาบคนบาปช้าเนี่ยเข้าไปในวิหาร แล้วก็เอาธงกองทัพตัวเองไปปักยึดครองพระวิหารแล้วก็เอาขวานนะครับฟันจาม รูปแกะสลักรอบๆกำแพงผนังวิหารให้เสียไปหมดเขาทำให้สถานนมัสการนะครับไม่สามารถนมัสการได้เพราะทำไมครับเพราะว่าจุดศูนย์รวมของคนยิวคือสถานนมัสการในเทศกาลต่างๆยิวทั้งประเทศและยิวทั่วโลกก็จะไปนมัสการในตรงนี้กองทัพบาบิโลนเนี่ยต้องการทำลายไม่ให้มีการนมัสการคือถ้าทำลายชนชาติอิสราเอลได้ต้องทำลายพระเจ้าเขาก่อนเพราะอิสราเอลเป็นชนชาติของพระเจ้าพระเจ้าเรียกเข้ามาและอิสราเอลเป็นชนชาติที่มีพระเจ้านะครับเป็นจุดศูนย์รวมของจิตใจของประชาชนบาบิโลนจึงต้องทำลายจุดยุทธศาสตร์ของอิสราเอลเลยคือทำลายพระวิหารของพระเจ้าก่อนข้อที่แปดพวกเขาคิดในใจว่าเราจะขยี้ให้แหลกลานพวกเขาเผาผลาญที่นมัสการพระเจ้าทุกแห่งในแผ่นดิน ในข้อที่แปดนี้นะครับพวกเขากำลังที่จะตั้งใจนะครับทำลายที่นมัสการของพระเจ้าทุกแห่งก็คือที่ประชุมของพระเจ้าที่พบปะระหว่างประชาชนกับพระเจ้าเขาต้องการทำลายทุกแห่งหนที่มีอยู่ ก็หมายความว่าใน ยูดาห์นั้นมีสถานที่ที่จะนมัสการพระเจ้าอย่างไม่เป็นทางการฟังให้ดีนะครับอย่างไม่เป็นทางการหลายที่ซึ่งเราสามารถดูได้จากหนึ่งพงศ์กษัตริย์บทที่สามข้อที่สอง สองพงศ์กษัตริย์บทที่สิบแปดข้อที่สี่ก็คือสถานที่นมัสการของพระเจ้าเนี่ยที่เป็นทางการคือภูเขาซีโอนเป็นจุดศูนย์รวมของประชาชนแต่ยังมีบางสถานที่นะที่ประชาชนนะครับยังมารวมตัวกันพบปะกันบ้างดังนั้นพวกชาวบาบิโลนก็คือว่าต้องการทำลายสถานที่อิสราเอลเนี่ยจะพบกับพระเจ้าทุกที่ทุกแห่งที่มีอยู่เขาทำลายหมดในข้อที่แปดนี้ดูเหมือนว่าชาวบาบิโลนจะรู้จุดหลักนะครับว่าอิสราเอลเนี่ยเขารวมตัวกันได้หรือว่าเขามีใจฮึกเหิมเขาต่อสู้ได้ก็เพราะพระเจ้านะเลยตั้งใจนะครับสถานที่ไหนที่คนยิวใช้ในการพบพระเจ้าทำลายให้ราบคาบทำลายทุกๆที่ และในข้อที่เก้าเราไม่ได้รับหมายสำคัญใดๆเลยไม่มีผู้เผยพระวจนะเหลืออยู่สักคนเดียวไม่มีสักคนให้พวกเรารู้ว่าจะเป็นเช่นนี้ไปนานสักเท่าใด ในข้อที่เก้านี้คำพูดที่บอกว่าไม่ได้รับหมายสำคัญใดๆเลยนี้นะครับความหมายก็คือเหมือนในสมัยอพยพที่ไม่มีผู้เผยวจนะมาปรากฏให้เห็น เขาก็รอคอยนะครับเพราะในพระธรรมอพยพเนี่ยสมัยที่อยู่ในอียิปต์ไม่มีเสียงใดๆนะครับเขาก็รอนะครับเขาจะต้องเป็นทาสในอียิปต์นานอีกสักเท่าใดจนวันหนึ่งมาพระเจ้าประทานโมเสสให้กับเขาในตรงนี้ก็คล้ายๆชีวิตของเรานะครับบางครั้งรู้สึกว่ามันเงียบเหลือเกินมีหลายครั้งนะครับเรารู้สึกมันเงียบพระเจ้าจะมีเมื่อไหร่จะมีอย่างไรเพราะมันเงียบไปทุกอย่างเลยนะก็ต้องรอคอยแล้วในข้อที่เก้านี้อีกคำพูดหนึ่งที่น่าสนใจก็คือไม่มีสักคนในพวกเรารู้ว่าจะเป็นเช่นใดเป็นนานอีกสักเท่าไหร่ก็หมายความว่าในตอนนั้นนะครับไม่มีใครได้ยินเสียงพระเจ้าเลยนะไม่มีใครรับหมายสำคัญจากพระเจ้าเลยว่าโอ้โหนี่เราต้องเป็นทาสในอียิปต์นานอีกสักเท่าใดนะคงคล้ายๆโยเซฟนะครับที่เป็นทาสบ้านโปติฟาแล้วก็ไปเป็นเชลยในในคุกอ่ะโอ้ไม่มีหมายสำคัญเลยการอัศจรรย์ก็หมดไปแต่ขอบคุณพระเจ้านะครับพระเจ้ามีเวลาเพราะวันหนึ่งมานะครับฟาโรห์ฝันและให้โยเซฟทำนายฝัน วันหนึ่งมาพระเจ้าเรียกโมเสสมาวันหนึ่งมานะครับอิสราเอลอยู่ในห้วงแห่งความทุกข์ยากลำบากพระเจ้าดลใจ กษัตริย์ของเปอร์เซียให้อิสราเอลกลับไปสร้างวิหารอีกครั้งหนึ่งดังนั้นชีวิตเรานั้นมีเวลาบางครั้งเราก็แบบอิสราเอลนะครับโอ้โหไม่มีหมายสำคัญเลยทุกอย่างเงียบหมด มันไม่ได้เงียบตลอดไปนะครับพระเจ้ามีแผนการพระเจ้ามีลิขิตพระเจ้ามีการทรงนำและพระเจ้าเป็นพระผู้ช่วยมันจะไม่เงียบตลอดไปเราจะเห็นแล้วครับว่าตอนนี้เขาดูเหมือนว่าเงียบตลอดไปแต่ว่ามันจะไม่เงียบตลอดไปเพราะพระเจ้ามีเวลาสำหรับเราทุกคนขอเราได้ไว้วางใจในพระเจ้านะครับอิสราเอลตรงนี้ดูเหมือนว่ามันอาจจะเงียบแต่พระเจ้ามีนะครับสิ่งที่หูไม่ได้ยินตามองไม่เห็นคือสิ่งที่พระเจ้าได้จัดเตรียมไว้สำหรับผู้ที่รักพระองค์เพราะทำไมครับขณะที่เขารู้สึกว่าเงียบวันหนึ่งมา พระเจ้าส่งโมเสสมานะครับทุกอย่างก็เปลี่ยนไปวันหนึ่งมาพระเจ้าทรงเมตตาให้มีกษัตริย์ที่ดีมากคือดาวิดมานะครับโอ้ทุกคนเคยผิดหวังกับซาอูลเพราะซาอูลไม่ปกครองประเทศฮะซาอูลใช้ชีวิตส่วนใหญ่ในการไล่ฆ่าดาวิดในป่านะแต่พระเจ้าให้ดาวิดมาดาวิดปกครองด้วยความเที่ยงธรรมคืออยากจะหนุนใจนะครับคุณมีเวลาแน่นอนอยากจะเป็นพยานให้กับพวกเรานะครับคือในช่วงที่อาจารย์รับใช้พระเจ้าเนี่ย มีช่วงเงียบมากเงียบจริงๆเงียบก็คือเกิดความท้อแท้ตอนนั้นรับใช้พระเจ้านะครับจนประมาณปี หนึ่ง เก้าเจ็ด เก้าแปด เก้าเก้าเนี่ยโอ้โหแบบเงียบมากเงียบจนคุยภรรยาว่า อยากจะออกจากการรับใช้แล้วเพราะว่าคือเราจบโรงเรียนพระคริสตธรรมมานะครับและเราก็สอนโรงเรียนพระคริสตธรรมด้วยนะอันนั้นเป็นอาจารย์สอนพิเศษ สองสาม ที่ไปสอนปรากฏว่าเราสอนแต่มันมีอย่างหนึ่งนะครับเราแห้งมากเลยไม่มีประสบการณ์การเยี่ยมเยียนจากพระเจ้าไม่มีประสบการณ์อัศจรรย์ไม่มีอะไรมันมันแห้งแล้งนะครับมันเบื่อแล้วคือมันทำซ้ำๆมาหลายปีนะครับแล้วก็คิดในใจนะครับว่าอยู่แบบนี้ต่อไปเนี่ยมันมันเหมือนกับหลอกตัวเองเราก็ไม่อยากจะอยู่นะบอกภรรยาว่าเราเราลาออกเถอะแล้วก็ไปทำอะไรดีกว่าเพราะรับใช้พระเจ้ามาเกือบยี่สิบปีแล้วนะครับแต่ไม่มีอะไรเลยมันมันแห้งไม่มีประสบการณ์แต่ขอบคุณพระเจ้าจำได้เลยนะครับเริ่มจากปีหนึ่งเก้าเก้าเก้าเดือนตุลาจำได้โอ้โหมีปัญหาใหญ่มากเลย มีปัญหาเข้ามาและช่วงมีปัญหานั่นแหละขอบคุณพระเจ้าแท้จริงเป็นแผนการพระเจ้านะครับเพราะปัญหานั้นทำให้ตัดสินใจว่าจะแสวงหาพระเจ้าจะตื่นนะตีสามทุกวันจำได้ และจะจ่ายราคาจะอดอาหารจะเฝ้าเดี่ยวในมิติใหม่คือเมื่อก่อนเฝ้าเดี่ยวตามหน้าที่เดี๋ยวนี้เฝ้าเดี่ยวเพราะรักเฝ้าเดี่ยวเพราะสนิทสนมเฝ้าเดี่ยวเพราะอยากจะรู้จักเฝ้าเดี่ยวเพราะอยากจะใกล้ชิดเฝ้าเดี่ยวเพราะจะให้พระเจ้าเป็นชีวิตจากนั้นพระเจ้าก็มาเยี่ยมเยียนนะครับและจนถึงวันนี้กลายเป็นมิติใหม่ของการรับใช้อยากจะหนุนใจนะครับว่าท่านทั้งหลายที่กำลังเงียบนะรู้สึกว่ามันเงียบมันไม่มีอะไรเลยนะครับขออธิษฐานขอการเยี่ยมเยียนจากพระเจ้าอย่าท้อแท้นะขอพระเจ้ามาเยี่ยมเยียนขอพระเจ้าที่จะได้ ให้ชีวิตของเรานั้นนะครับได้มีโอกาสสัมผัสกับพระองค์อย่ากลัวที่จะขอการเยี่ยมเยียนจากพระเจ้าพระเจ้าชอบก็หนุนใจพี่น้องนะครับว่าบางครั้งชีวิตเราเนี่ยอาจจะอยู่ในภาวะที่เงียบก็ได้ไม่มีอะไรเกิดขึ้นแต่อย่าลืมนะครับผมใช้คำว่าหลับหูหลับตาสัตย์ซื่อไปอ่ะหลับหูหลับตาสัตย์ซื่อหลับหูหลับตาอยู่กับพระเจ้าไปนะอย่าท้อแท้เพราะพระเจ้ามีแผนการสำหรับอิสราเอลพระเจ้ามีแผนการสำหรับดาวิดพระเจ้ามีแผนการสำหรับ ดาเนียลพระเจ้ามีแผนการสำหรับเอสเธอร์ ชีวิตของเรานั้นมันไม่ได้เดินด้วยตัวลำพังนะแต่ชีวิตของเราเนี่ยมีพระเจ้าเป็นผู้ควบคุมเป็นผู้ให้แผนการให้ให้กับชีวิตของเราใครจะคิดนะครับครบสี่ร้อยสามสิบปีพระเจ้ามาให้โมเสสมาปรากฏเนี่ยบางครั้งนะครับเราถอดใจก่อนที่พระเจ้าจะมาอย่าเพิ่งถอดใจนะครับพระเจ้าจะไม่เงียบตลอดไปคำพูดที่บอกว่าทำไมพระเจ้าเงียบไม่มีหมายสำคัญไม่มีอะไรเลยนะไม่จริงนะครับมีแต่มีในเวลาจากพระเจ้า